สี่สิบสอง ปี ตอนนี้ดีที่สุดที่ได้รับรางวัลจากคาราบาวแดงนี่ก็รู้สึกดีใจไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับต่อไปนี้น่าจะดีกว่านี้อีกนับจากหนึ่งแล้วพี่ไม่ศูนย์แล้วครับเอาทองคำไปขายได้ตังค์มาหนึ่งล้านบาทไปออกรถความฝันอยากได้รถมานานแล้วครับเอาไว้ไปทำการค้าขายกับแฟนนะครับขายกับข้าวที่ต่างจังหวัดครับอันดับแรกไปรับพ่อก่อนนะครับไปพ่อก็ดีใจแหละพ่อก็นั่งบ่นอยู่ว่าพ่อบอกคิดถึงแม่อยากให้แม่ได้เจอจุดนี้ ตัวนี้พูดจริงนะพี่ <laughs> บอกแม่บอกหนูได้รถมาแล้วนะความฝันอยากให้แม่คุ้มครองลูกหน่อยต่อยอดไปเรื่อยๆเผื่อจะได้ดีกว่านี้อีกอ่ะไอ้คิดถึงเขาอยากให้เขามานั่ง รักแม่อะพี่ครอบครัวคือกำลังใจของผมครับมาที่หนึ่งครับเราเห็นคนที่เรารักมีความสุขมันก็มีกำลังใจอะพี่ มันรู้สึกอยากสู้อะอยากให้พี่ๆทุกคนอย่าท้อลองทำเหมือนผมลองซื้อคาราบาวแดงมากินดูพี่เผื่อทำความฝันได้เหมือนผมอะครับ
ลุ้นล้านกับคาราบาวได้ง่ายๆ แค่แอดไลน์ส่งเลขใต้ฝา วันนี้ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม